สวัสดีครับผมเอกจากเพจ PLC MAN นะครับ พอดีวันนี้นะครับก็มีเพื่อนในกลุ่มเรียนคอร์สออนไลน์ของผมก็คือ สามสิบเอ็ด คอร์สออนไลน์นะครับ เขาได้คอมเมนต์มาถามผมนะครับก็คืออย่างข้อความตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็อ่านเอานะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยว่า เพื่อนๆคนนี้ ติดปัญหาอะไร นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นอาจารย์ไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็นครูเพียงแต่ว่าผมเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดในแบบฉบับของผมให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับโอเค จริงๆแล้วเพื่อนๆคนนี้เขาติดปัญหาก็คือ เขาเอา timer นะครับใน พี แอล ซี เนี่ยก็คือ ที ศูนย์ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ยมาต่อกัน คือมานับต่อกันเนี่ยเพื่อจะไป on ปั๊ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้เขามีอาชีพทำสวนนะครับจริงๆแล้วในคอร์สของเราเนี่ยจะมีคนที่ทำสวนเนี่ย หลายท่านด้วยกันที่เข้ามาเรียนนะครับโอเคนะครับต่อเลยนะครับคือเขาเอา ที ศูนย์ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ยมาต่อกันเพื่อจะไป on ปั๊ม รดน้ำต้นไม้ในสวนของเขานะครับก็คือ ตีห้าเนี่ยเขาจะให้เนี่ยปั๊มเนี่ย มัน on ขึ้นมาพอตีห้าห้านาทีเนี่ยก็จะให้ปั๊มมันดับแล้วก็ไป on อีกทีนึงเนี่ยตอนที่สิบเจ็ดนะครับก็คือห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็ให้ปั๊มเนี่ยมันดับตอนสิบเจ็ด สิบก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีก็คือห้าโมงสิบนาทีตอนเย็นให้ปั๊มมันดับ ทำอย่างนี้วนอยู่ทุกวันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำให้นะครับคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้ ที ศูนย์ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ยมาต่อกัน โอเคถ้าเพื่อนๆ fix fix เวลาว่าตอน ที สี่ แล้วเพื่อนๆจะมากดปุ๊บ แล้วก็ให้ ที ศูนย์ เนี่ยนับเวลาไปถึงหนึ่งชั่วโมงก็คือ ตีห้าแล้วให้ปั๊มมัน on อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอา ที หนึ่ง เนี่ย นับเวลาไปอีกห้านาทีแล้วให้ปั๊มมันดับอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย มันโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆตื่นสายแล้วครับเป็นตื่นมา ตีสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆไปกดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการเหลื่อมล้ำของเวลานะครับก็คือมันจะไม่ได้ตีห้า จริงๆก็คือมันอาจจะเป็นตีห้าสิบนาทีปั๊ม on แล้วก็ตีห้าสิบห้านาทีปั๊มดับอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเหลื่อมล้ำไป ซึ่งมันไม่ตรงกับโจทย์ จริงๆแล้วนะครับใน พี แอล ซี ของเราเนี่ยมันจะมี Data Special เอาไว้เก็บ ข้อมูลนาฬิกาก็คือนาฬิกาบนโลกเราเลยนะครับนาฬิกาข้อมือเราเลยมันจะมีนาเป็นเป็น Data ของนาฬิกาเลยนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเราสามารถเอามาเขียนโปรแกรมพวกนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันอยู่ Data ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดไปที่โปรแกรมนะครับ จี เอ็กซ์ Work ทู นะครับกดตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ new โปรแกรมซึ่งตอนนี้ ผมเนี่ยต่ออยู่กับ พี แอล ซี เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือผมจะต่ออยู่กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็ new project ขึ้นมา เห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องไปดูว่า Data Special ที่มันเก็บข้อมูลของนาฬิกาเนี่ยมันอยู่ตัวไหน แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ Global Device Comment เนี่ยนะครับ คลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาครับ ตรงพื้นว่างๆ ตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกมา แล้วก็ไปเนี่ยนะครับ Import for Simple Comment เห็นไหมครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ Special Relay แล้วก็ Special Register แล้วก็คลิกเลยนะครับปึ๊บ กด Yes นะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับตอนนี้ แล้วเราก็หาเลยเห็นไหมครับ มันจะมีเนี่ยเห็นไหมครับ ดี แปดพันสิบสาม เนี่ยเป็นนะอ้าวเป็นวินาที ดี แปดพันสิบสี่ เป็นนาทีเห็นไหมครับ ดี แปดพันสิบห้า เป็น Data ชั่วโมงเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะเก็บข้อมูลเหมือนนาฬิกาตัวนี้เลยนะครับเนี่ยไอตัวนี้เลยตัวที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเลขสิบเนี่ยถ้าถ้าเป็นตอนนี้นะครับ เลขสิบเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ ดี แปดพันสิบห้า เลขสิบเจ็ดเนี่ยนะครับมันจะมาอยู่ที่ ดี แปดพันสิบสี่ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะต้องเอา Data ตัวนี้ไปใช้เขียนโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาที่สไลด์ต่อนะครับ ตอนนี้เราเรารู้แล้วว่า คือชั่วโมงเนี่ยมันเก็บอยู่ที่ ดี แปดพันสิบห้า เห็นไหมครับ นาทีเนี่ยมันอยู่ที่ ดี แปดพันสิบสี่ ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องเอา ดี แปดพันสิบห้า เนี่ยกับ แปดพันสิบสี่ เนี่ยมาทำการเปรียบเทียบกันโอเคนะครับ คือเราก็เอา ดี แปดพันสิบ แปดพันสิบห้า เนี่ยมาเทียบว่ามันเท่ากับ ห้า ไหมนะครับ อันนี้คือเป็นชั่วโมงถูกไหมครับ เพราะว่าจากที่เขาให้โจทย์เรามาก็คือ เห็นไหมครับตีห้าถึงตีห้าห้านาทีโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็คือเป็นชั่วโมงก็คือเลขห้าเห็นไหมครับ เป็นนาทีก็คือห้านาทีเห็นไหมครับ คือคุยง่ายๆคือเราจะต้องเอา D ตัวเนี้ยมาเปรียบเทียบว่าเท่ากับห้าไหม ถ้าเท่ากับห้าก็ให้มัน on ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขอีกอันนึงที่ and กันอยู่นะครับ and กันอยู่ ก็คือเราต้องมาเช็คนาทีด้วยว่าที่นาทีเนี่ยมันน้อยกว่าห้าไหม ถ้าน้อยกว่าห้าเนี่ยให้มันทำงาน ถ้าเกินห้าไม่ต้องให้มันทำก็คือให้มันปั๊มมันหยุดโอเคนะครับ ส่วนตอนเย็นก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องเอา ดี แปดพันสิบห้า เนี่ยมาเปรียบเทียบเหมือนกันว่ามันเท่ากับ สิบเจ็ดไหม สิบเจ็ด ในที่นี้ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นนะครับ แล้วนาทีเนี่ยเราก็ต้องเปรียบเทียบอีกว่า ดี แปดพันสิบสี่ เนี่ยมันน้อยกว่า สิบ ไหม ถ้าน้อยกว่า สิบ ก็ให้มันทำงาน แต่ถ้ามันมากกว่า สิบ เนี่ยก็ให้มันหยุดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้คือช่วงเช้าเห็นไหมครับ เวลาเราเขียน พี แอล ซี อย่างนี้เลยนะครับ เราจะใช้เท่ากับเห็นไหมครับ ดี แปดพันสิบห้า แล้วก็ เค ห้า ซึ่งทางในกายภาพเนี่ยมันหมายความว่า D ถ้า D แปดพันสิบห้า เท่ากับห้าเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือคุยง่ายคือถ้าเราจะแปลงมันให้มาเป็นเวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันคือโค้ดที่เราไปเขียน พี แอล ซี อันนี้ก็คือความหมายของมันก็คือหมายความว่าเราจับเลขเท่ากับเนี่ย มาไว้ตรงกลางนี้เห็นไหมครับ ไว้ตรงกลางระหว่าง ดี แปดพันสิบห้า กับ เค ห้า อย่างนี้นะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยเราก็มันในโค้ด พี แอล ซี เนี่ยมันจะเขียนอย่างนี้เลยนะครับ น้อยกว่าเห็นไหมครับ ดี แปดพันสิบสี่ เค ห้า ซึ่งมันหมายความว่า ดี แปดพันสิบสี่ เนี่ยน้อยกว่าห้าอย่างนี้นะครับ คือคุยง่ายๆเวลาเราอ่านเนี่ย ถ้าเราเห็นแหลมๆอย่างเงี้ยคือน้อยกว่า อย่างสมมุติว่าเราจะอ่านตรงนี้ก็คือ ดี แปดพันสิบสี่ เห็นไหมครับแหลมๆตรงนี้คือน้อยกว่า เค ห้า เห็นไหมครับ ถ้าเราอ่านกลับกันนะครับก็คือ เค ห้า เห็นกว้างๆตรงนี้ไหมครับ มากกว่า ดี แปดพันสิบสี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เรื่องเครื่องหมาย จริงๆแล้วถ้าคนในคอร์สของผมเนี่ยเขาจะรู้หมดแล้วไอ้พวกเนี้ยผมจะอธิบายให้เขาฟังไปหมดแล้วนะครับ โอเค พอเราเอามาเขียนโปรแกรมเราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะต้องเอา ชั่วโมงนะครับ กับนาทีเนี่ยมาแอนกันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตรงเนี้ย เป็นชั่วโมง เดี๋ยวผมจะขอเริ่มตีห้าผมขอเริ่มตีสี่ก็แล้วกัน สมมุติว่าเวลาณตอนนี้คือตีสี่อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือนาฬิกาตัวเนี้ยนะครับ ผมจำลองออกมาให้เพื่อนๆเห็น เพื่อผมอยากจะต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปใช้งานได้จริงๆ สมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นนาฬิกาเห็นไหมครับ วินาทีมันก็เดินเห็นไหมหนึ่งเพราะหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ มันน้อยกว่าห้าตรงนี้มันทำแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ถูกเงื่อนไข มันก็เลยให้ไอ้ วาย ศูนย์เนี่ยก็คือมันเป็นปั๊มมันยังไม่ออนถูกไหมครับ ตอนนั้นเราก็มันก็นับไปอีกเห็นไหมครับสอง สาม สี่เห็นไหมครับพอเกินห้าพอมากกว่าห้าไปมันก็จะออฟเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นนาที ตัวเนี้ยคือเป็นนาทีนะครับไอ้ตัวเนี้ยคือนาที มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้ตีสี่ยี่สิบห้าละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนาที นาทีมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พอถึง หกสิบละ พอถึงห้าสิบเก้าละ ต่อไปมันจะเป็น หกสิบ ตรงไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเลขสี่เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนเป็นเลขห้า พอเปลี่ยนเป็นเลขห้าปุ๊บเนี่ย ปั๊มมันจะต้องทำงานทันที เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย พอวันออนสองอันปุ๊บเนี่ย มันได้เงื่อนไขไงครับ ตรงเนี้ยมันเท่ากับห้าละ ถูกไหมครับ ก็คือเท่ากับตีห้าละ แล้วตรงเนี้ยมันน้อยกว่า ห้า นาที มันก็จะทำงาน มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆปุ๊บหนึ่งนาทีก็ยังทำตีห้า สองนาทีทำตีห้า สามนาทีทำตีห้า สี่นาทีทำตีห้า ห้า ห้านาทีเห็นไหมครับ มันก็จะดับละ ปั๊มมันก็จะหยุด อันนี้คือ ในลักษณะการทำงานของมันนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นประมาณนี้ พอปั๊มมันหยุดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือช่วงเช้า เดี๋ยวเรามาดูช่วงเย็นกันบ้าง ซึ่งช่วงเย็นเนี่ย โอเค เราก็จะต้องเปรียบเทียบกับ D ชั่วโมงเนี่ย D ชั่วโมงก็คือ D แปดห้า ขอโทษทีนะครับ D ชั่วโมงก็คือ D แปดพันสิบห้า เราจะต้องเอา D แปดพันสิบห้า เนี่ย มาเปรียบเทียบว่ามันวิ่งไปถึงเลขสิบเจ็ดแล้วหรือยัง เลขสิบเจ็ดเนี่ยก็คือ เจ้าตัวห้าโมงเย็นถูกไหมครับ นะครับ แล้วเราก็ต้องเอานาทีตัวเนี้ย ก็คือ D แปดพันสิบสี่ เนี่ยมาเทียบว่า มันถึงสิบนาทีแล้วหรือยัง ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันน้อยกว่าสิบนาทีเนี่ยมันจะทำไปเรื่อยๆ พอถึงสิบนาทีแล้วมันจะหยุดนะครับ ก็คือเงื่อนไขของเขานะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนเย็นเนี่ยมันจะทำงาน สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ด ก็คือ สิบเจ็ด อ่า สิบนาทีมันถึงจะหยุดนะครับ ก็คือเราก็เอามา เขียนเงื่อนไขตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตอนเนี้ยไอ้ตรงนาทีเนี่ยมันทำเห็นไหมครับ แต่ตรง ชั่วโมงเนี่ยมันยังเป็นเลขสิบห้าอยู่นะครับ ก็คือตอนเนี้ย สมมุติว่านาฬิกาเนี่ยมันเดิน อ่า สิบห้าจุดศูนย์ น ตรงนี้นะครับ มันก็ยังไม่ทำ เพราะมันต้องไปทำตรง สิบเจ็ด นะครับ นาฬิกามันก็เกิดการเดินขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นนาทีมันก็ขึ้น นาทีเนี่ยมันก็ทำพอไปถึงสิบมันก็ไม่ทำเห็นไหมครับ มันก็จะไปเรื่อยๆ อ่า โอเค ผมขอกดไปเร็วๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็เป็น สิบหกนาฬิกาละ มันก็ยังไม่ถึง สิบเจ็ด มันก็ยังไม่ทำเห็นไหมครับ มันก็จะไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเนี่ย พอมันได้ สิบเจ็ด เนี่ย ปั๊มมันก็ต้องอ่อน ก็คือหมายความว่าตอนเนี้ย สิบเจ็ดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์น เห็นไหมครับ มันก็เริ่มทำละ พอเริ่มทำอ่ะ นาทีมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ หนึ่งก็ยังทำอยู่ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีก็ทำเห็นไหมสามนาทีสี่นาทีห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีแล้วนะครับพอถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเนี่ยปั๊มมันก็ต้องหยุดเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันมันโดนคือตรงเนี้ย พอมันเกินปุ๊บมันก็ตัดเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำงานแต่ว่าไอ้ source code ตรงนี้มันจะไม่ทำงานมันก็เลยสั่งให้ปั๊มดับนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำโจทย์กันว่า ลองไปเขียนกันจริงๆเลยแล้วว่ามันจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลย นั่งจินตนาการขึ้นมาว่าสมมุติให้เขาเห็นว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยก็คือ start เอ็กซ์ สอง stop แล้วก็ วาย ศูนย์ คือปั๊มเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปเขียนโปรแกรมนะครับ ใน พี แอล ซี เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ที่ยังไม่เข้าใจตัวนี้ได้รู้ว่ามันมีวิธีการเขียนยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยเพราะว่าตรงนี้เราได้เงื่อนไขแล้วว่าที่เราทำกันตรงนี้เราได้เงื่อนไขแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเงื่อนไขพวกนี้ไปเขียนโปรแกรมกันโอเคนะครับเพื่อนๆเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาซึ่งเราเปิดอยู่แล้วตะกี้นี้นะครับเราก็มาที่โปรแกรมเลย จากนั้น เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยคือ start เราก็เขียน เอ็กซ์ ศูนย์ อย่างนี้ก็ได้นะครับให้เป็น diff up ก็ได้เพราะเราจะใช้ฟังก์ชัน set เอา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การ interlock เนี่ย คือเราเจอมาเยอะละเราเอาฟังก์ชัน set มั่งโอเคเราก็ใช้ ขอบขาขึ้นเลยนะครับแล้วก็เซตเลยนะครับ เซต อย่างนี้นะครับ เอาไป on m อะไรก็ได้นะครับ m อ่าเขาเรียกอะไร m ช่วยก็คือ relay ช่วยเอา เอ็ม ศูนย์ ก็ได้ on เอ็ม ศูนย์ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเราให้เป็น stop นะครับเราก็กดตัวนี้นะครับแล้วเราก็จับขอบขาขึ้นเลยนะครับก็คือตัวนี้ แล้วเราก็เขียนเลยนะครับ reset ครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ เอ็ม ศูนย์ โอเคนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอา เอ็ม ศูนย์ นะครับ เอ็ม ศูนย์ อย่างนี้ แล้วก็ไป ทำตามเงื่อนไขของเราเลยนะครับก็คือตอนเช้าให้มัน on ตีห้าเราก็เขียนเลยนะครับ เท่ากับอย่างนี้เลยนะครับเท่ากับแล้วก็ D แปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่ง D แปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันเก็บค่าชั่วโมง ชั่วโมงเนี่ยคือเราต้องการตอนตีห้าเราก็เขียนไป เค ห้า อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกตรงนี้เป็นฟังก์ชันด้วยนะครับก็คือตัวนี้ ปึ๊บแล้วเราก็กดโอเคไป แล้วเราก็ต้องมาเทียบตรงนาทีด้วยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือ แปดพันสิบสี่ เนี่ยต้องน้อยกว่าห้า นะครับแล้วก็เอามาเขียนเลยนะครับ น้อยกว่าเห็นไหมครับ น้อยกว่า D แปดพันสิบสี่ K ห้า อย่างนี้นะครับ ถ้าเรา enter เลยมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เราจะต้องใส่ตัวนี้เป็นตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นเราก็เอาไป on ปั๊มเลยครับ y ศูนย์ อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือตอนเย็น ตอนเย็นเราก็เห็นไหมครับ ตอนเย็นซึ่งเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือ D แปดพันสิบห้า ก็คือ เท่ากับ เค สิบเจ็ด ก็คือชั่วโมงเนี่ยต้องเท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ก็คือห้าโมงเย็นนะครับ เราก็เขียนเลยนะครับ เขียนตรงนี้นะครับ เท่ากับ D แปดพันสิบห้า เค สิบเจ็ด ก็คือห้า ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็เอาไปแอนกับน้อยน้อยกว่า D แปดพันสิบสี่ แปดพันสิบสี่ ก็คือนาที ก็คือเราต้องการให้ปั๊มมันหยุด คือเราต้องการให้ปั๊มมันหยุด ตรงเห็นไหมครับ สิบเจ็ด สิบ นาที ก็คือห้าโมงเย็น สิบ นาที โอเคนะครับ ก็คือ เค สิบ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ลากเลยครับ ลากอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เราก็กด เอฟ สี่ ไป โอเคนะครับ พอเรากด เอฟ สี่ ไป เรา compile ดูนะครับว่ามี error ไหม พอเราไม่มี error เนี่ย เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงไปได้ โอเคนะ เดี๋ยวผมอธิบายโค้ดให้ฟังอีกทีนึง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย คือ start พอเรากด start ปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ย เอ็ม ศูนย์ เนี่ย มันจะ on เห็นไหมครับ พอมัน on เสร็จปุ๊บ หน้า contact ตรงเนี้ยมันก็จะต่อ มันก็จะติด มันก็เลยจะทำให้ฟังก์ชันเนี้ยมันทำงาน ส่วน stop เนี่ยเรากด X ปุ๊บ มัน reset เนี่ยครับ reset เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ มันก็จะดับ หน้า contact ตรงนี้มันก็จะจากออก มันก็จะไม่ให้อ่าฟังก์ชันนี้ทำงาน โอเคนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็โหลดลงไปเลยนะครับ compile แล้วนะครับ build เสร็จปุ๊บ เราก็โหลดเลย อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือคอมไม่ตรง ถ้าคอมไม่ตรงเนี่ย ตอนนี้ผมต่ออยู่กับคอมหกเราก็ไปดูได้นะครับว่าเราตรงไหม ตอนนี้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราตอนนี้คอมมันไม่ตรงนะครับ เราต้องเช็คคอมก่อนนะครับว่าคอมที่เราเสียบกับสายโหลดไปเนี่ยตรงไหม วิธีการก็คือเข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วไปที่ Manager นะครับ จากนั้นก็มา Device Manager แล้วก็มาดูพอร์ต ตอนนี้พอร์ตของผมเนี่ยมันต่ออยู่กับคอมสี่โอเคนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าของเราตรงไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้มันต่ออยู่ COM หกเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น COM สี่นะครับ เปลี่ยนมันเป็น COM สี่นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ให้ดูตามที่ผมแนะนำไปตรง Device Manager แล้วก็ดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้มันตรง แล้วก็คลิกโอเค จากนั้น test ครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นว่า success connect อะไรเนี่ยนะครับ แสดงว่าสำเร็จแล้ว เราก็คลิกโอเคไป กดโอเคครับ จากนั้นเราก็โหลดอีกทีนึง คลิกนี่เลยนะครับ แล้วก็โหลดเลย ก็โหลดไปนะครับ เยดไปอย่างนี้ แล้วก็โค้ดไป โค้ดไป จากนั้นเลยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องมาเซตเวลาใน พี แอล ซี ซึ่งการเซตเซตเวลาใน พี แอล ซี เนี่ย มันถ้าเพื่อนๆไม่เซตเนี่ย เวลามันจะไม่ตรงกับเวลาปัจจุบันหรือว่าเวลาบนโลกเราเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ย พี แอล ซี เนี่ยเราซื้อมานะครับ มันไม่ได้ถูกเซตเวลามา เวลามันก็เลยไม่ตรงนะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะต้องเซตเวลามาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องต่อกับ พี แอล ซี นะครับ คือการเซตเวลาเนี่ยมันจะต้องต่อกับ พี แอล ซี เท่านั้น ถ้าไม่ต่อกับ พี แอล ซี เนี่ยมันจะเซตเวลาไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมต่อกับ พี แอล ซี เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรงนี้เลยนะครับ วิธีการเซตเวลา มาตรงออนไลน์นี่นะครับ แล้วมันจะเห็นไหมครับ set clock เห็นไหมครับ เราก็เซตเลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้มัน สิบสี่นาฬิกา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ย มัน สิบนาฬิกาสามสิบสามนาที แล้วก็เปลี่ยนให้มันตรงครับ คลิกไปตรงนี้แล้วก็ใส่ สิบนาฬิกา ตรงนี้ก็คือ สามสิบสาม นาที แล้วก็ใส่ สามสิบสาม นาที วัน แล้วก็เดือนปีถูกไหมครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็โอเคนะครับ ตรง แล้วก็ execute ไปเลยนะครับ ตอนนี้ พี แอล ซี เราก็ได้ฐานเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ execute ไปแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่า complete นะครับ แสดงว่ามันโอเคแล้ว โอเค แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย บอกเฮ้ยผมไม่มี พี แอล ซี แล้วผมจะ test โปรแกรมยังไง เราก็ใช้ Simulator ดูได้นะครับ วิธีการ เดี๋ยวผมจะซิมให้ดูนะครับ เวลาซิมเราก็กดตัวนี้นะครับ ซิม ตอนนี้ใช้วิธีซิมนะครับ ก็คือจำลอง สมมุติว่าเราไม่มี พี แอล ซี เราก็ใช้ซิม แต่ถ้าเรามี พี แอล ซี เนี่ยเราก็ออนไลน์จริงได้ ออนไลน์จริงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่มีนะครับ เราก็ทำตามผมนะครับ กดซิม เห็นไหมครับ กดซิม ซิมตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเวลามาให้อย่างนี้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมเอาเวลาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูดีกว่า กลัวเพื่อนๆไม่เห็น เนี่ยตอนนี้เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เวลาเนี่ยนะครับ ดี แปดพันสิบห้า เนี่ยก็คือ สิบ เห็นไหมครับเนี่ยสิบ เห็นไหมครับ ดี แปดพันสิบสี่ เนี่ยก็คือ สามสิบห้า เห็นไหมครับ เราสมมุติว่าเราลองเปลี่ยนไปเป็นตีห้านะครับ สมมุติอันนี้คือ คือใช้วิธีการเปลี่ยนนาฬิกาก็คือหลอกมันหลอกเอาคอมพิวเตอร์หลอกมันว่าให้เวลาเนี่ยคือตีห้าแล้วก็คลิกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตีห้าอย่างนี้ แล้วเพื่อนๆลองเช็คดู เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นตีห้าละ พอเป็นตีห้าตรงเนี้ย มันก็ติดละเห็นไหมครับ แล้วเราลองเปลี่ยนตรงนาทีด้วยนะครับ พอนาทีเนี่ยมันไปถึงน้อยกว่าห้าก็คือ ลองเอาสามก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ พอสามเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ต้องทำงาน แต่ว่ามันไม่ทำงาน เพราะว่าเรายังไม่ได้กดปุ่ม start เราก็กดปุ่ม start เลยนะครับ โดยวิธีการคือ shift แล้วก็ enter มัน เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย while มันก็ทำงานละ พอ while มันทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆ สมมุติว่ามันไป เวลามันไปตีห้า หกนาที มันต้องดับ เห็นไหมครับ มันก็ดับแล้วตามเงื่อนไขเลยนะครับ เรามาดูตอนเย็นกันมั่งตอนเย็นสมมุติว่าตอนนี้นาฬิกาเราไปถึงตอนเย็นละ ตอนเย็นมันไป สิบเจ็ดนาฬิกา เราก็เลือกตรงนี้เป็น สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเป็น สิบเจ็ด แล้ว แล้วตอนนี้นาฬิกาเนี่ยไอนาทีเนี่ย มันน้อยกว่าสิบครับ มันก็ทำงานเห็นไหมครับ ก็คือ เจ็ดโมง หกนาทีเนี่ยมันทำงาน เพราะว่ามันมันจะทำงานโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ย มันจะทำงานตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เห็นไหมครับอ่าเราเราลองเปลี่ยน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับอ่ามันจะต้องดับ เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะต้องดับนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราจำลองเหตุการณ์จริงโดยไม่มี พี แอล ซี นะครับ ตัวนี้คือคือไม่มี พี แอล ซี แต่ถ้าเพื่อนๆมี พี แอล ซี แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี พี แอล ซี แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ลองจาก พี แอล ซี ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าลองจาก พี แอล ซี แล้วก็ตัวนี้เลยครับ Start Monitor ตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ค่าเวลาจาก พี แอล ซี ตัวจริงๆเนี่ยมันจะมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต่อกับ พี แอล ซี อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ผมต่อกับ พี แอล ซี ตัวนี้อยู่ เห็นไหมครับ ค่านาฬิกาเนี่ยที่มันได้จากตรงนี้คือมันไม่ได้จากคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ มันได้จาก พี แอล ซี นะครับ โอเค ตอนนี้นาฬิกาของผมเนี่ย กับ พี แอล ซี เนี่ยคือเราไปเซตตรงนี้แล้วให้มันตรงกันแล้วไงครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆตรงนี้ มันมีประโยชน์นะครับ เวลาเรา set clock ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยซื้อเจ้าตัว พี แอล ซี มาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนๆเอา wiring อะไรเสร็จแล้วเพื่อนๆไปใช้เลยเนี่ยบางทีเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้เซตนาฬิกาไงครับ ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ บางครั้งเนี่ยเมื่อเราเปิดปิดไฟนะครับ เราจะรู้เลยนะครับว่า พี แอล ซี เนี่ยมันเปิดปิดไฟตอนไหนอะไรอย่างไง ซึ่งเราจะมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Diagnostic เนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ จะเข้าไปตรง พี แอล ซี Diagnostic ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามัน Error อะไรเนี่ย มันจะบอกเลยนะครับ ไฟดับกี่โมง มันจะแจ้งตรงนี้ มันจะมีเวลาเห็นไหมครับ ช่องเวลาตรงนี้ บางครั้งเนี่ย เวลาเราไม่อยู่เนี่ย บางทีไฟกระชากอย่างเงี้ย แล้ว พี แอล ซี เนี่ยมันดับไปในชั่วขณะเนี่ย เรา เราจะรู้สาเหตุไงว่า เอ้ย เวลาไหนที่ พี แอล ซี มันดับ มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าง Error เนี่ยมันจะบอกเลยว่า ถ้ามัน Error นะครับ มันจะบอกเลยว่า Error ตัวเนี้ยเกิดขึ้นกี่โมง ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตั้งนาฬิกาเนี่ย มันก็จะไม่รู้เวลาที่แน่นอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ซื้อมาเนี่ย คือขอให้เพื่อนๆเนี่ย ตั้งนาฬิกามันให้ตรงด้วยนะครับ มันจะได้ทำให้เรารู้อะไรบางอย่างนะครับ สมมุติว่าผมที่ผมเคยเจอมา คนกลางคืนเขาบอกว่าเนี่ยเครื่องมันมีปัญหา พอผมไปดูที่นาฬิกาแล้วเหมือนเหมือนไฟมันกระชากครับ มันจะบอกอยู่ว่าไฟมันดับ ผมไปถามเขาจริงๆ เขาก็บอกว่าเออไฟกระชาก แต่ถ้าเราไม่ถามเขาเนี่ย เขาก็ไม่บอกไง แล้วคราวนี้เราก็ไปหาสาเหตุอื่นเรื่อยๆ ทำให้เราไปทำงานผิดจุด โอเคนะครับเพื่อนๆ ยังไงในคลิปนี้ผมก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดแชร์ แล้วก็กดไลค์ กดไปให้คนอื่นๆได้ชมด้วยนะครับ เผื่อคนอื่นๆเนี่ยเขาติดปัญหาอยู่เงี้ย เขาก็จะได้วิดีโอเนี่ยไปแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะดูคลิปวิดีโออะไรต่อ หรือว่าต้องการสื่อสารกับเราเนี่ยนะครับ บนหัวข้อที่พาดเนี่ยนะครับ จะมีทั้งเพจของเรา ซึ่งเพจของเราเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับ พี แอล ซี เนี่ยเยอะนะครับ เป็นวิดีโออยู่เยอะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ แล้วก็กดติดตามเพจได้นะครับ หรือว่าต้องการที่จะถามอะไรเราบางอย่างเราก็มีช่องทาง ไลน์นะครับ อยู่บนพาดหัวอยู่นะครับ เพื่อนๆก็คลิกดูเพิ่มเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไปหาข้อมูลในนั้น แล้วก็เข้าไปดูในเพจนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ยังไงขอให้เพื่อนๆเป็นสื่อกลางช่วยกันแชร์ออกไปให้คนอื่นเนี่ยนะครับ ได้ใช้ประโยชน์กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ยังไงผมขอขอบคุณมากครับ